เต้นเลยเต้นเลย
ถ้าได้คนเก่งมาช่วย คุณจะร่วมดื่มด้วยกันสิคะ โบราณว่ากระจกใช้ส่องหน้าสุราเผยใจคนไม่ใช่
ออกมาออกมา
จนป่านนี้แล้ว ก็จะดื่มเหล้าไม่รื่นเริง แสดงความในใจให้ใต้เท้าเห็น
ออกมาเร็ว
ว่าถูกหรือเปล่า
แป๊ะแป๊ะเอ่ย ตียุง ตียุงแป๊ะแป๊ะ หาไหนกอไก่มาอ่านหน่อยเร็ว
อะไร
ไหนกอไก่ใหม่
อะไร
กอไก่ใหม่อยู่โน่นเอามาไหน
อะไร
โอ้นี่อะไรนี่
อะไร
นกกระสากับ หมาจิ้งจอกไปอ่านเร็วไปอ่านเร็ว อ่านนกกระสากับหมาจิ้งจอกเร็ว
ลูกตาโตไป